กลับมาอีกครั้งศึกระหว่างสองสายเลือด ไทยปะทะกัมพูชา ตัวแทนทีมชาติไทย อาจารย์บุญสืบแซ่เฮง อาจารย์หน่อยดานุภพ โคตรเซียนอองลี อาจารย์โกะม้าหมุน อาจารย์ตีแอร์ ตัวแทนทีมชาติกัมพูชา
Bin Kirsang. No Chanthanith. Sim Sothirith. Man Chanthanith. Ath Paneth.
ติดตามได้ที่ช่องโขกตะบันโดยครูแมน และช่องรุกคาต เริ่มวันที่ 11 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2023 เวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไป